ทุกคนเนาะงมนนี้กำลัพบพอกันคือเก่าที่ซ่องสาวลงบ้านนะกับบรรยากาศงาน้าพี่น้องมันนี้ะลงกัดสิได้ลงไปอันงานแต่งหรือว่างานดองผืนนั่นแหละพี่น้องกะเมื่อวานนี่กะลงไปสอยเวียกผืนเบิดมือเนาะพี่น้องสะลงกบ่ไร้อัดคลิปให้เหบิ่งกะต้องขอโทษขออภัยน้ำลายๆเด้อลงไปสอยเวียผืนนั่นหแหละพี่น้องเตรียมนั่นเตรียมนี่แต่กะ บอได้อัพคลิปให้เพื่อน้องว่าสนุกพากันกินล้วก็เปิดเพลงทึงๆสลงกะยันมาติดลิขสซทธิเพิ่นก็เลยกับ่ได้ถ่ายเนาะตอนนี้สะลงกันยังพ่ท่านได้ลงพี่น้องส่วนเงือนกัอยู่ใต้และอยู่เหนือก็มีเงินเจ้าสาวเงินเจ้าสาวไก่กันกับเงินสาวลงชวนเงินเจ้าบ่าวไปพุนสะลงนะลงไปอยู่พุน เงินเจ้าบ่าวส่วนแม่สโลงให้เงินเจ้าสาว้ากักันแบ่งปันกันไปน้องพี่น้องค่ะทั้งนี้กับพี่น้องมือกับพี่น้องมีแต่บ้านเจ้าของสลงขาไปทานอื่นไกลไกลเติบส่วนแม่สโลงเราะบุยับปุ้นล่อย่างไกลเราน่อบอบกระดูกค่ะพี่น้องไปเบิ่งไปสมกันเลยเนาะพี่น้องโยคนเนาะกับมือนีิกับพลลิ้นหนิ ส่วนดังนี้ก็จะเป็นโซนที่จะผนเห็ดอยู่เห็ดกินแต่งตามเขานอพี่น้อง,องจะมีหลับซุกหลบับดิบแล้วก็ข้วปุนแล้วก็โอนโซนหนักก็โซนหนักก็จะเป็นอัน ผู Vermont, akan, ้ายยคอน่ตอนนี้ฮากากกำลังเตรียมสิไปแห่เคยเนาะพี่น้องายเจ้าเบาเนมานเามะคนงาม Vâng ngửi nè ลอยเคอแร้วยตอนนี้เขาก็กำลังแห่เคยเมืเนน้องน้องเมินเจ้าสาวมาไก็ประจมงจิ้งจ คนกระลายพาสอสมควรนะพี่น้องเงรับจคนลายเติบพี่น้อง สมนาเจ้าสาวพี่น้องโค้ยามอนิมีัขึ้นได้ ลงก็คือสิบว่าได้ไปถ่ายให้เหิ่นใกล้ๆเนะเพมาว่ามีแต่แขกผู้ใหญ่เนตอนแ้วเอาจะพังดูแล้วเอาเมื่อเฮือนเด้ชุ่แงงพังนั้นก็จะเป็นสาวแม่อกับสาวบิวมืนเาูกพันแล้วกัเอาเันเมื่อพุนได้แม่ปะเนันมวางเอจจมันบอกว่ากเปลำลังสีมอกเงินทอดเงินนั่นแหละพี่น้องีน

ลเงินหมบเงินถอดเงินคาดองนบาทแล้วแล้วคุณก็จะให้เจ้าสาวลงเงินหยาบน้อนบาทแล้ว เจ้าเบากับเจ้าสาวกอนผ่นจีทอดคอเอ้าผ่นจีใส่ทองให้ลูกไายนอกพี่น้องพัดจีวะทอดคอประมาณสองสลึงพี่น้อง ทอดสมแต่ว่าสลิงหนึ่งไสห้างดาเวลาค่ะาป็นเนข้อ่ะนื้อหนึ่งสลิงสดใสแล้วนี่นาส่สา่อวันแรกกันห็นไหมผดดองทดอารัดดองนซาลามีกล้องายลยว่าอะไรสิ่งน้ก็ลงไปก็ลดอล้องถายใส สิบล้านพี่น้องันหนนาาหัวตายงัวเป็น่นตะส้องันงจังเก่าชีเอามาเหมาะเพิ่งกระงัวหนึ่งโตละราคาคำสองสลึงน้องพี่น้องทอสิบล้านวัลึงโตคำสองสลึงร สาวแมงปอบนยูแจคนพี่น้องบาดน,นี้สุพิ่นกัสิผ้ากันนั่นเซมใบน้ำตอกใบน้ำตาลใบแต่งงานเนาะพี่น้องสาวลงกับสิลงไปทาอายุลุ่มไละตอนนี้กัสิแห่เจ้าสาวลงเมืองเงินเจ้าบ่าวพี่น้องเดชเจ้าสาวเลยสมหน้าเจ้าสาว นี่ค่ะเจ้าสาวคนมาหออเงินแล้วทำสุสุ่มฝ่ายทางเจ้าบ่าวก็จะมีประตูเงินประตูคัเหล่สุกินเมสิมาทำการบาสีสู่วันอยวนเพื่อนเจ้าบ่าวอีกเถื่อนน้องทำงเป็นเทียนเจ้าสุบินพาตันเามาอตอนนี้่ะคลุ่ม ทางเจ้าจะบ่าวบอมจะสาวบอมกรมานำเนาะมีเงินขาดไปดูเนาข่าวมาแนบเนางทางฝ่ายเจ้าบ่าวบอมเนี่ ซาววขึ้้นนนนนงาา ah. like ี่ัสลงกาคือสีได้ลงไปถ่ายอยู่หลุมกัแล้วพี่น้องไปหายโยข่าวโอน้ำฝ่ายยิงเนานะสาลงอยู่ฝ่ายซ้ายกันสิว่าง่ายๆแล้วกันลงไปหายโยข่าวโอน้ำสุเพลินกินข่าวเด้อพี่น้องกินกับเลยไม่ต้องทั้งนี้ไอพนเพิ่นเพลินกัน สบายดีพี่น้องมาเดอกินข้าเดอลาบหมูพี่น้องลาบหมู่มีแต่ลำมันเสาวันเนสานกน้อยี้คิดกำลังกินเยมากเลยไเลดได้มากินแกง แกงหมูนี่เดียวหญ่กินแล้วเละเด็กน้อยสุพลก็มาล่างถ้วยล่างบ่วงพี่น้องส่วนโซลงกับบอได้สยเนาะเพราะว่าหัแขกย่อเข่าแขกที่ทางนั้นส่วนทางนี้สุพลกับผ้ากันล่างกันยังอยู่ตั้งให้มันเกี้ยงเด้อก้าบบ่ เเอองียนา่กาตั Wars> ้งตะเวนเนาะพี่น้องชาวลงการยังพูทันในเมื่อเพราะว่าอันอันนี้ก็เป็นพี่น้องก็คือสิทิมสิป้ากันบบได้เนาะสเคนกับโบไฮเมื่อให้อยู่ยังนี่แหละสำหรับคลิปนี้ชาวลงกาขอจบไปส้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องมุ่งมั่นตะกนกดไลค์กดแชร์กดติดต่อใครเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวลงบ้านนาในเด้อพากันคลิปใหม่และคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง